สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับช่องชาญยนต์ สองพันห้า นะครับ วันนี้เราก็มีรถรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับนั่นก็คือ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่นะครับผมก็ รถเพิ่งมานะครับผมวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เป็นในช่วงของปลายปีนะครับ ซึ่ง ซี บี อาร์ นะครับก็เปิดตัวล่าสุดจะเป็น ช่วงประมาณ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผมที่เป็น ตัวรูปทรงใหม่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมเปิดตัวมาช่วงปลายปีเนาะก็มีสีใหม่เข้ามานะครับผมก็ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสี Grand Prix Red นะครับผมส่วนขวามือจะเป็นสี Dominator Matte นะครับผม Black เนาะก็เป็นสีแดงกับสีดำนะครับผม อย่างที่แจ้งไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัว เอ บี เอส Brake นะครับผมในส่วนของตัว รุ่น Disc Brake นะครับตัวนี้จะไม่มีผลิตแล้วนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนมาผลิตเป็นลายเดียวเลยก็คือเป็นตัว เอ บี เอส นะครับในส่วนของสเปคนะครับตัว New CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผมก็ตัวนี้มากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ สี่ วาล์วนะครับผมพร้อมตำแหน่งเกียร์แบบ หก สปีดนะครับผมก็เรียกได้ว่าเร็วแรงเต็มขั้นแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ เนาะในส่วนของ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับตัวนี้เป็นแบบ แอล ซี ดี นะครับผมแบบเต็มรูปแบบนะครับผมแสดงฟังก์ชันพื้นฐานครบครันเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำแหน่งเกียร์นะครับผมอัตราความเร็วอัตรารอบเครื่องต่างๆนะครับผมตัวนี้แสดงครบครันแน่นอน ถัดมานะครับผมในส่วนของด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Double Layer นะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมถัดลงมาอีกนิดนึงตรงนี้นะครับผมระบบโช้คอัพตัวนี้จะเป็นโช้คอัพแบบ Upside Down นะครับผมรองรับแรงสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีแน่นอนเนาะเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ เอ บี เอส เบรกนะครับขอแจ้งไปก่อนว่าตัว ซี บี อาร์ นะครับผมตัวล่าสุดนี้จะมีผลิตเฉพาะตัว เอ บี เอส เบรกนะครับผมก็ได้ตัดในส่วนของตัวคอมบาเบรกออกไปนะครับเพราะว่ารองรับในส่วนของความเร็วความแรงนะครับผมก็ต้องเป็น เอ บี เอส แน่นอนนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ จานเบรกแบบ wave disc นะครับในส่วนของการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวล้อนะครับผมตัวล้อเป็นสีทองเนาะซึ่งตัวก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับผมดำด้านเนาะตัวนี้จะเป็นสีทองนะครับผม ในส่วนของตัวถังนะครับก็เป็นการออกแบบแบบ Aerodynamic นะครับผมก็ช่วยในการรับหน้าขานะครับเหมาะกับสายหมอบแน่นอนเนาะ แล้วก็ตัวถังนะครับตัวนี้มีความจุเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะครับถัดลงมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตามที่แจ้งก็เป็นแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ตัวนี้จะเพิ่มในส่วนของ Assist Slipper Clutch นะครับผมตัวนี้ช่วยในการนะครับเปลี่ยนเกียร์ได้มีความลื่นไหลนะครับผมไม่มีสะดุดแน่นอนโช้คอัพด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Pro-Link นะครับผมสามารถปรับค่า preload ได้ถึง ห้า ระดับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ ไฟ double layer นะครับผม ตัวนี้มีในส่วนของ Emergency ให้ด้วยนะครับผมตัวไฟฉุกเฉินเนาะในส่วนของทางด้านราคาและโปรโมชั่นนะครับผมก็ตัวนี้รับรถเริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทนะครับผมตัวนี้ผ่อนได้นานสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดเนาะในส่วนของราคาเงินสดนะครับผมตัวนี้ราคาเปิดตัว Honda จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจในส่วนของโปรโมชั่นนะครับสามารถติดต่อมาที่ contact ในคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้และก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน รุ่นหน้านะครับผมจะเป็นรุ่นอะไรตามมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ